สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ใครที่ชอบเล่นปอร์เช่แล้วแท็ก แล้วชอบไปวิ่งแข่งกับคันอื่นนะครับ ในระยะ 3 กิโลเมตร ในด่านไฮเวย์ด่านนี้นะครับนี่ ห้ามพลาดนะครับ ห้ามพลาดในการดูคลิปนี้นะครับ เพราะว่าอยากได้ 400 ความเร็ว 400 แบบไวๆ ต้องดูนะ นี่ ไม่ต้องแต่งอะไรมากครับ เอาที่ตัวเองถนัดครับ ใครว่าเดิมๆมันดีอยู่แล้ว ไม่จริงครับ ต้องแต่งครับ เริ่มจากอันแรกเลยครับ จุดศูนย์ถ่วงครับ ลากลงมาต่ำสุดเลยนะครับ ลากลงมาต่ำสุดตรงนี้เลยครับ ตรงล้อ นั่นเลยครับ ก็ปรับโช้คตามที่เราต้องการนะ ผมแบบปรับขนาดนี้อยู่แล้วไงพอดีพอดีไง ก็ต่อไปนะครับ ปรับการเลี้ยวนะครับ การเลี้ยวตรงนี้นะครับ องศาการเลี้ยวผมปรับเป็น 46 องศา เพราะว่าแบบไม่ต้องเลี้ยวเยอะไง เออนะ ต่อไปจูนเกียร์ครับ ให้ใส่ด้านบนเป็นเลข 2 นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นเลข 2 แล้วก็จูนตามที่เห็นเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้านี้ค้างไว้ให้ทุกคนเอามือถือขึ้นมาถ่ายนะครับ หรือแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งหน้านี้ไว้ให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอแคปหน้าจอเสร็จแล้วเอาไปจูนตามได้เลยนะครับสำหรับคันนี้หรือคันไหนก็ตาม แต่งตามได้เลยนะครับ ได้หมดทุกคันแต่ผมชอบใช้ Porsche นะโอเค หลังจากแต่งแบบนี้เสร็จปุ๊บนะ เกียร์ 1ก็จะ 4.0 เกียร์ 2 3.28 เกียร์ 3 ประมาณ 2.75 เกียร์ 4 2.60 ตามนี้ไปเรื่อยๆครับนะโอเค แล้วก็ต่อไปเครื่องครับ ปัจจัยหลักของเราคือเครื่องนะ เครื่องให้เราแต่งแบบนี้ครับ เอาเครื่อง400,000ครับ ส่วนของแต่งจัดเต็มที่ครับ เทอร์โบลูกใหญ่ ลูกเดียวนะครับ แล้วก็ล้อหนึบสุดนะครับ เกาะถนนดีสุด ท่อรอบตัด อะไร CPU เบรก ส่วนตัว คลัชบ็อกตรงนี้ครับ นี่เลย นี่นะครับ ไม่ต้องไปใส่นะนี้ เพราะว่ามันจะทำให้รถเราอืดนะครับ ออกตัวไม่ดี ถามว่ารู้ได้ไง ดูตรงนี้นะครับ มันติดลบถึง 0.2 เลย กดมั่วอีก ไม่ต้องไปใส่นะทุกคน ให้ใส่หม้อน้ำท่อใหม่ ท่อคู่อันใหม่นะครับ มันก็จะออกตัวดีขึ้นนะครับ ใช่ป่าวะ ไม่รู้นะครับ แต่แต่งตามเลยส่วนสีเรื่องของการแต่งภายนอกยังไงก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนนะครับ การแต่ง เป๊ปซี่อร่อยจริง การแต่งนะครับแล้วแต่คนเรานะครับ ว่าจะแต่งแบบไหนชอบแบบไหนนะครับ สไตล์คนเราหรือสไตล์ของตัวเองครับ สไตล์ใครสไตล์มันครับ ส่วนล้อแม็กก็เรื่องของคนเรานะครับ หลังจากแต่งเสร็จแล้วนะ ไปลองดู เดี๋ยวผมไปดู มันไม่มีอาการส่ายนะครับ ความเร็ว 400 ก็จริง แต่เวลาแบบแข่งจริงๆ 3 กิโลมันไม่เคยส่ายครับ ส่ายไม่เป็นเลยคันนี้ แต่งตามรับรองส่ายไม่ไปแน่นอน โอ้ เป๊ปซี่อร่อยจัด <laughs> โอเค เดี๋ยว สักครู่นะครับผม เดี๋ยวผมตัดภาพ ไปหน้าจอกันหนึ่ง โอเคนะครับ แล้วก็มาอยู่กับ เป๊ปซี่นะครับ นี่เลยเป๊ปซี่จะหมดละ เดี๋ยวเติมกัน นี่นะ เติมพลังจากเป๊ปซี่ก็ไม่พอนะทุกคน เพราะ พลังงานมันยังไม่พอนะ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันอาจจะซูมนะ แต่ที่จริงไม่เลย แล้วก็นี่ ขนมปัง กินนะทุกคน กินขนมปังกับนม แล้วก็ นี่เลย เนี่ย แต่เรายังไม่กินนะ เราจะแคสเกมต่อ จากการกินน้ำเสร็จนะโอเค กินเป๊ปซี่ แล้วก็ ไป 400 ไม่ยากคันนี้ เอาไปทางนี้นะ YouTube เต็มหน้าเลย เดี๋ยววิ่งแช่ยาวนะ กดเปิด ตัวนี้ด้วย แล้ว กดเปิดให้เป็นสีเขียวนะ แล้วทุกคนจะรู้ว่าเวลา วิ่งไปเร็วๆแล้ว รถมันจะเสียหลักควบคุมอยู่ใช่ไหม แต่ไม่ใช่คันนี้เว้ย ก็หนึ่ง สอง สาม 400 ไม่นานมากนะ ลองจับเวลาดูนะทุกคน เนี่ย 306 แล้วอ่ะ แป๊บเดียวเอง เอ้ย เออ ใช่ เพิ่งถึง คันนี้นะ 400 ไม่นาน ผมไปแท็ก 3 โลมาประมาณ 483 ถึงจะสุดนะ คันนี้ 500 นะ วิ่งแต่ ต้องปิดตัว traction control ก่อน ไม่ใช่ track control เดี๋ยว เนี่ย คันนี้ วิ่งจริง 500 ก็ถึง เนี่ย กดเบรกหลังไปเลย ไม่ต้องกลัว ถึงแม้ปิดไปแล้ว นี่ พอดีเลย โอ้ยแรงจัด เห็นแล้วนะ เดี๋ยว จะไปลอง วิ่งกับรถจริงๆให้ดู ว่ามันจะแรงเร็วแรงแซงคางคกกันมากสักแค่ไหน <laughs> วันเมื่อกลางวันผมลองแล้วนะ แม่งแรงจริง เอาชนะปอร์เช่ที่แต่งมาแบบพอๆกันเลย เอาซะเขายอมเราเลย รอบเดียวจบครับ แต่วันนี้จะมาพิสูจน์ให้ดูนะ
อะไรอ่ะ
ว่าแม่งเอาชนะได้จริง ช่วงต้นอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ช่วงปลายแม่ง วืดเลยอะ เดี๋ยวท้ารถแถวนี้แล้วกัน เห็นอยู่คันสองคันนี่หว่า เนี่ยข้างหน้าเลย GTR GTR รับหน่อย รับคำท้าหน่อย 3 โล 3 โล 3 โลนะทุกคนอ่ะ เอา เข้าไปเลย อ่ะ 400 ก็ได้ 400 ก็ได้ อยากได้ 3 โลอ่ะ อยากแข่ง 3 โลได้ไหม GTR อ่ะก็ได้ 402 เมตรก็ได้ปะ มาดูกันนะ 1 2 3 คันนี้ออกตัวจะ กินขาดเลยเลย 400 ไม่แรงนะคันนี้ เห็นไหม ไม่แรงเลย 206 เอง 268 นะ ความเร็วเต็มที่ ทำเวลา 9 วิ โอ้โห วิ่งเร็วอยู่ 0 ถึง 400 9 วิเหรอ ไม่ใช่สิ 0 ถึง 10 กับ 400 เมตรนะ เมตร
ครับ
0 ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดแอร์
ใช่ ใจเราเปิดไม่หนาวร้อน
หนาว ไอ้ GTR เพิ่งมา แสดงว่าแม่งอืด เฮ้ย เอาเครื่องแหลก
ใช่
ตกหน่อยนึง
ใช่
มีฝนตกหน่อยนึง
นิดเดียว
ไม่มากเท่าไหร่ เติมน้ำมันรถก่อนนะทุกคน
พี่แตนจอนหนูแล้ว
แต่โต้ก็ไม่ควรเปิด เพราะโต้ยังเป็นเด็กอยู่ โต้โดนคนเดียวนะค่าไฟอะ
พี่น้ำทำอะไร
เติมน้ำมัน
ปลั๊กไฟ เนี่ย
บอกแล้วบอกแล้ว
เราไม่ฟัง
โฟกบอกก็อยากมาโฟกไฟอยากมาพิมพ์แชทมาเลยอ่ะโอ้โห
คน
บอกอยากมาบ้านย่า
เอาไปดูเองปะ อยากมาดูเอง
ไปท้าคันดำตรงนี้ดีกว่า
แต่ว่า ต่อเลย เขาเปิดแอร์ได้
ทางไหนวะ
เปิดแอร์ได้เนี่ยเปิดแอร์ได้ไหมอ่ะ
โอเค
ไม่ หนาว
ร้อน
ฝนตก
ร้อน
ร้อนบ่าเลย เย็นเฉียบเฉียบ
วันนี้เปิดแค่รอบเดียวเองตอน
โอ้โห
เที่ยง
แป๊บเดียวจะถึงแล้วนี่
ตอนเที่ยงเที่ยงแรงเที่ยงแรง
ไม่นาน ความเร็วโอ้โห400แล้วโอ้โห
โอ้ออกไปบืดบืดบืดเลย โอ้
แล้ววันเปิดไปนอนตรงนี้
แจงก็บอกแม่เรานอนในห้อง
ไม่ต้องกลัวเหยียบเรื่อยๆนะคันนี้
แม่นอนข้างนอก จะไปนอนในห้องเลยเปิดแอร์แล้ว
เออ
จะนอนทรมานเลยหนู ดูข่าวอยู่ แม่ดูข่าวอยู่ในห้อง
ดูข่าวในโทรศัพท์ก็ได
แจงก็บอกแม่เข้ามานอน
้ ดูข่าวในโทรศัพท์ก็ได้
เดี๋ยวลองท้าคันนี้แข่งนะ
ตัดผมให้ใหม่วันนี้หล่อเชียว หัวนี่ตัด
3 โลเพื่อน3โล
ตามหัววันนี้
โอเค2หรือ3วะคันนี้
เห็น
3มั้ง
ผมตรงนี้
1 2 3เอ้าทำไมคันนั้นไปก่อนวะ
เออ
เฮ้ยแรงใช้ได้นะคันนี้
ตัดสองรอบแล้ว
เอ้ย กินขาดว่ะ คันนี้กินขาดว่ะ
ทำให้เหลือไม่น้อยลง
โอ้โหตามไม่ทันไม่เห็นฝุ่นเลยอะ แรงเกินคันนี้แป๊บเดียวสี่แล้ว
อ่างน้ำเราไปเล่นกันโอ้ย
ด้วย
คุมโคตรง่ายเลย
เตี้ยวข้างนอก
ไม่ได้แรงมากนะ
โอ้โห
เอาเฮ้ยเอา YouTube บ้าเอ้ย
อ่างไปเล่น ไม่ได้เท ตัดรูปมันเลยนั่นจะเอาผ้ายาง เอาผ้าคลุมใต้
เข้าเส้นด้วยความเร็วไม่มาก
เจ้า ฉันมีแฝด
เออ
แม่อยู่ในบ้านมันเสียงมันเล่นกันร้องกัน
เต็มแม็กซ์ ความเร็วเต็มที่445นะ
เล่น
ดูเหมือน
ไม่ได้ปล่อยไอ้ตีมดวันเลยนะเด็กน้อยมันอยู่บ้าน ขายให้ตีมดวันเลย มันเห็นหมาไม่เห็นเด็กน้อยไม่ได้เดี๋ยวคุณใหญ่เมื่อวันบอกมันเห็นเด็กน้อยมันกระโดดใส่เลยไม่กัดโดด
ฟรีล้อสักหน่อยละกัน
เลย มันไม่กล้า
ล้อแม่งฟรีอะ น้ำหนักไปทางด้านหลังหมด อ่ะ กดเบรกหลัง
มันได้ยินเสียงพ่อมันใส่โคกอะมันก็หอนเลยหอนตาม เขาก็ยุบใส่มันก็เงียบเขาก็มันก็เอาอีกแหละหอน เราเปิดเพลงก็ไม่ได้ก็เปิดเพลงหอนข้างนอกเพลงฟัง
เนี่ยนะ กดเบรกแล้ว เบรกหลังเนี่ยแหละ
แหม
ว้าว
เสียงเพลงไม่ได้เลยมันหอนตาม
เชื่อยังว่าคันนี้แรงจริง
แกะบอกหนักมันร้องเพลง
แรงโคตร
ไม่มาวันนั้นแหละว่า
ก็
เลี้ยงไหวไหม
สำหรับวันนี้ก็
ถ้าเลี้ยงไม่ไหวขอซื้อเพิ่มขึ้น
คงมีเท่านี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
เขาเคยไปขายที่นอกเวลาของแกนั่นแหละคน
กดแชร์กด
ไป
Subscribe กันด้วยนะครับ subscribe หรือตะไคร้วะ
ออกไปไล่ก็ไปด้วย
ช่างมันเถอะแต่ว่า
นั่งอยู่ถนนนะ
ชอบคางคกชอบกบชอบเขียด
ขนาดจะโตยังกลัวเลยหมาเจ้าของ
ตัวไหนก็ตาม กดไปเถอะ นี่
ก็ไม่กล้าออก
ไป วิ่ง
โอ้ย